ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามา เบิ่งงานวันลอยกระทงประจำปีอำเภอนาจรครับ นี่ครับ ทุกๆครับ ทุกๆประจำปีทุกๆวันจันทร์ 27เดือนพฤศจิกา27พฤศจิกาก็เป็นวันลอยกระทงครับ จันทร์ทุกๆวันจันทร์ นี่ก็โมเดลกระทงครับ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
นี่ก็คือโมเดลกระทงที่เขา มาตั้งโชว์เอาไว้ นี่ครับ ผู้คนก็มาหลาย นี่คือโมเดลกระทงครับที่ตั้งโชว์เอาไว้ ช่วงลอยเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิลอยให้เบิ่งออกยูทูบให้ผม นี่คืออันบรรยากาศ ช่วงลอยเดี๋ยวผมสิมีอีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ